ครับ อันนี้เป็น วิธีเดินเกมแล้วกันนะของป่าเนาะ ก่อนอื่นเราก็ต้องรู้ก่อนนะว่าของเราเนี่ยเป็นป่าแบบไหน หมายถึงตัวของเราที่เราเล่นเนี่ยเป็นป่าแบบไหน เป็นป่าต้นเกม เป็นป่ากลางเกม เป็นป่า late game เป็นป่าที่แบบต้องรีบทำไหม อย่างเช่นตัวอ้อยแบบนี้ฮะ ต้นเกมเก่งมาแล้วเราก็ต้องรีบเล่นต้นเกมนิดนึงนะหรือในตานี้ผมจะเล่นตัว Sinestrea นะ Sinestrea เป็นตัวที่ต้นเกมโคตรกาก late game มาโคตรเก่งนะฮะ เป็นตัวที่ burst แรงชิบหายไววอดเนาะ แต่ว่ามันต้องมีของนะฮะ อันนี้ก็ต้องรู้ว่าช่วงต้นเกมเราก็จะแบบเต็มๆนิดนึง ช่วง late game มาเราก็จะเอ่อเฉิดฉายนะฮะ ซึ่งอีกฝ่ายอ่ะมันก็มีป่าเหมือนกันใช่ปะเราก็ต้องรู้อีกฝ่ายอ่ะป่าเป็น type ไหน ป่าอีกฝ่ายจะเป็นตัวเซฟิตนะ เซฟิตเป็นตัวที่กลางเกมหรือต้นเกมเนี่ยเก่งมาก ส่วน late game เนี่ย มัน drop ลงมานะ ไม่ใช่เล่นไม่ได้นะ แต่ว่ามันจะ drop ลงมา มันจะฆ่ายากขึ้น ถ้าฝั่งเรามีของอะไรแบบนี้ วิธีเล่นของผมตานี้นะฮะ อันนี้คือกดมาคนเดียวเนาะ เป็นเอ่อ smurf อยู่คนเดียวนะ อีกฝ่ายก็ smurf เช่นกัน เอ้ยบอกเลยเซฟิตอะตัว สี่สิบ ดาวนะฮะ ก็เป็นการวัดเหลี่ยมว่าใครจะเดินเกมได้ดีกว่า ถึงจะได้ดาวนี้ไปนะฮะ แล้วก็ ที่จริงอ่ะมันต้องดูตัวละครนิดนึงด้วยว่าเราต้องระวังใครนะ ฝั่งนั้นมีตัวที่ผมไม่ชอบคือแลสกับแอนเนตนะเพราะอะไรเพราะว่ามันมี skill ที่มันขัด อย่างเช่นแลสเนี่ย ulti ต่อยใช่ป่ะแอนเนตมี ulti ขัดใช่ไหมไอ้พวกเนี้ยถ้าเราโดนซีซีอ่ะ เละนะฮะ Sinestrea เป็นตัวที่เกลียดซีซีสุดๆเลย เพราะว่ามันบาง เออเอาจริงๆคือมันบางมาก โดน burst ทีนึงแทบจะตาย โดยเฉพาะถ้าแบบโดน stun แบบเนี้ยเราไม่ได้ออกรองเท้ากันซีซีแบบเนี้ยตัวแตกเลยฮะ อันนี้ก็ต้องรู้นะฮะ ถ้าอีกฝ่ายแลสมันรวยหรือแอนเนตมันรวยนะ ซึ่งส่วนใหญ่แอนเนตไม่รวยหรอกฮะแอนเนตเป็น roam นะฮะ ก็ต้องระวังนะฮะ ตานี้สรุปผมต้องระวังไอตัวแลสเนาะ เพราะว่าตอนแรกอะผมไม่รู้ว่าแลสเล่นเป็นขนาดไหนไง ก็ตีไว้ก่อนว่าเขาเก่งนะฮะ ต้องดูเชิงนิดนึง อีกฝ่ายใครเก่งก็พยายามอย่าไปยุ่งกับเขาฮะ ตอนนี้คือเซฟิตอะแบกคนเดียวเลยนะฮะ แล้วก็ไอตัว set item อะฮะ คืออย่าไป fix มากนะ มันต้องออกตามเกมอยู่แล้วเนาะ เกมนำออกอีกแบบนึง เกมตามออกอีกแบบนึง หรือถ้าเจอตัวที่มันมีปัญหาเนี่ย แล้วเราต้องไปเล่นกับตัวนั้นเนี่ย อาจจะออกอีกแบบนึงนะฮะ ก็จะเห็นว่า Sinestrea offlane กับ Sinestrea ป่าเขาไม่ได้ fix ของเนาะ อันนี้ก็ต้อง เลือกของออกเองนะฮะ อันนี้ ต้องศึกษา item นิดนึง ตอนนี้ก็ผมเห็นแล้วแหละ ไอตัวมาล็อก offlane นะฮะเขาไม่ได้เอา flicker อะไรมานะฮะ แล้วปกตินะมาล็อกกับโอเมนนะ มันเปิดมามันใส่กันยับอยู่แล้วนะฮะ เพราะงั้น ผมจะไปเอา buff แดงก่อน แล้วก็กะจะไป first blood มาล็อกนะฮะ ถ้าเขาไปที่ offlane นะ อันนี้ก็คือมันจะไม่ได้ fix ว่าเราต้องไปที่ offlane นะฮะ แต่ว่าไปตามทางที่เราน่าจะได้เนาะ ปรากฏว่ามาล็อกออกของ roam เฉยเลยฮะ ผมก็หือไม่ไปก็ได้ งั้นไปเริ่มที่ฟ้าตามปกติก็ได้นะฮะ งงแดกเลย มันกะจะให้แอนเนตไป offlane หรือไงนะฮะ ซึ่งอันนี้คือความไม่รู้ของฝั่งนั้นไง เขายังไม่โปรนะฮะ ก็อันนี้ผมก็ฟาร์มไปตามปกตินะฮะ ก็กะจะมา gank มาหลอกเต็มที่ฮะ ที่จริงเขาก็อยู่ offlane แล้วฮะ แต่ว่าเขาไปโผล่กลางละ Sinestrea เป็นตัวที่ต้องรีบรวยฮะ ต้องรีบหาตังค์ให้แบบเร็วที่สุดนะ แล้วตอน late อะเราสามารถฆ่าใครก็ได้เนาะ ตัวแทงก็ไม่เกี่ยงนะ เราก็แค่ออก Talon มาเพิ่มแค่นั้นเอง เออ ถ้าตาไหนเจอแทงเยอะเนี่ย มันก็ต้องมีไอตัว Talon นะฮะ ปกติก็ใช้ Talon แทนไอตัวค้อนนะฮะ ที่เขาเซตกันไว้อะ เปลี่ยนค้อนเป็น Talon แค่นั้นเอง มันก็ตีเข้าละนะ ตานี้ก็ไม่ได้มีใครที่ตัวหนาขนาดนั้นนะ แล้วก็ตอนนี้นะฮะ ดีสุดคือเอา buff มังกรให้ได้นะฮะ แต่ว่าถ้าไม่ได้ก็ dark ก็ได้ฮะ แต่สำคัญสุดคืออย่าเสีย buff นะฮะ อันนี้ต้องดูว่าเซฟิตเขาเล่นได้ขนาดไหนนะ ถ้าได้มังกรแล้วเข้า buff ผมแบบนี้ผมจะเล่นยาก ก็ผมก็ไปวิ่งไปดูฮะ ไป test เท่าที่ได้นะฮะ เขาไม่มาเอาฮะ ซึ่งดีแล้วนะฮะ อันนี้ก็ไม่มีอะไร อันนี้เดี๋ยวผมจะฟาร์มวนไปแล้วก็ไปเอาไอตัว Dark Slayer ให้ได้แล้วกันนะฮะ ซึ่งต้องบอกว่าด้วยความที่เพื่อนเขาไม่ได้โซนไม่ได้อะไรเป็นทีมเลยเนาะ อันนี้เราก็ต้องระวังนิดนึงนะฮะ แล้วก็อันนี้ผมหิว creep นะฮะ เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะ เพราะว่าแดงขึ้นนะฮะ มีสิทธิ์เสียแดงสูงมาก แต่ว่านั่นแหละ อีกฝ่ายเขาก็ไม่ได้ช่ำขนาดนั้น เออ กลายเป็นว่าวัดเหลี่ยมกันไปนะฮะ ไอ้ช็อตเนี้ยผมคิดว่าเขาไปเอา buff แดงของผมนะฮะ ผมก็เลยวิ่งไปเผื่อ buff แดงของเขายังอยู่ ซึ่งมันก็อยู่จริงด้วย ก็เลยจัดไปฮะ แย่งแดงฮะ แล้วก็อย่างที่เห็นเลยฮะ แท็กทุก creep นะฮะ เพื่ออะไร เพื่อไอตัว creep lane นั่นมันได้ตังค์เยอะนะฮะ เพื่อนเราเขาทิ้ง creep เฉยเลย อันนี้ไม่แปลกฮะ rank มันคนยังเล่นไม่ค่อยเป็นฮะ ถ้าเป็น rank แบบสูงๆเนี่ยเขาหวง creep กันชิบหายเลยนะฮะ ต้องเข้าใจก่อนว่าเกมเนี้ยต่อให้คุณ skill แม่น ต่อให้คุณเลือกตัวเก่งๆมา แต่ถ้าคุณจนกว่าอีกฝ่ายนะฮะ ตีไม่เข้า ยกเว้นช่วงที่มีแบบของห้าชิ้นแล้ว อีกฝ่ายมีหกชิ้นแบบนี้มันพอตีเข้าอยู่ แต่ว่าช่วงแรกๆฮะ ถ้าเราไม่มีของอะลำบากยากเข็ญนะฮะ อันนี้ก็ต้องรู้ แล้วก็ต้องรีบหาตังค์ให้เป็นนะฮะ สำคัญสุดๆเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งไหนก็ตาม ผมรวมถึง roam ด้วยนะ ถ้า roam แล้วมันจนมากๆ จนกว่าอีกฝ่ายจนแบบห่างกันเป็นพันแบบนี้ฮะ ซึ่งถ้าเล่น roam แบบนั้นอะ roam อีกฝ่ายเขามีสิทธิ์กดเราได้เลยนะ เออ เจอหน้ากันปุ๊บเขาวิ่งใส่เลยนะ เพราะว่าเราของน้อยกว่าไง เขาก็ตีเราเข้าอยู่ดีนะฮะ ไอ้ตรงเมื่อกี้ที่โดดไปนั่นไม่มีอะไรฮะ กะจะไป เอาแลสนะฮะ ก็ไม่ได้ อันนี้ผมก็เอา buff ให้เนาะเพื่อให้เพื่อนตังไม่ตามนะ แล้วก็ฟาร์มต่อนะฮะ เป็นช่วงที่อีกฝ่ายถ้ามากวนผมอะผมจะเล่นยาก แต่ว่าเขาไม่เข้าใจไงว่า Sinestrea ต้นเกมกากแต่ late game อะ god นะฮะ เป็นตัวโกงตอนช่วง late ตรงนี้ก็ผมก็เห็นแล้วแหละข้างบนมีเรื่องนะก็ไปเติมเผื่อได้เนาะไม่ได้ไม่เป็นไรนะ แต่ถ้าได้ก็ดีนะ แล้วถ้ามาโซนนี้ก็คือได้ป้อมฮะแต่ว่าอย่าลืมนะ creep ต้องมานะ ถ้าไม่มี creep คือได้ไปไม่มีประโยชน์นะ ก็ได้ทำ creep ให้นิดนึงนะ แล้วก็อย่างที่บอกเลยฮะ อีกฝ่ายเป็นแอนเนตฮะ เป็นตัวที่ขัดเราได้สบายๆเลยฮะ ulti มันดีมากเลยนะ rank สูงเข้าแบนกันนะ มีแอนเนตมีลูอี้อ่ะที่ ชอบโดนแบนนะฮะ อันนี้ก็ไม่เป็นไร แล้วก็ไม่ได้ค่า แล้วก็ได้ป้อมนะฮะ มันได้อะไรบางอย่างมันก็ได้ตังค์อ่ะ เสร็จแล้วก็ ทำเหมือนเดิมฮะ ฟาร์มวนไปฮะ ตัวนี้เล่นค่อนข้างน่าเบื่อฮะ ไม่เบื่ออะไรเลยฮะ เพราะอะไร เพราะว่าไม่ได้กะเอาทำคลิปให้แบบไล่ฆ่าโดดเด่นไง ตัวนี้จริงๆคือฟาร์มเรื่อยๆ late มาก็เก่งนะฮะ แล้วได้เปรียบด้วยนะ ตรงนี้จะเห็นเซฟิตอยู่ข้างบนใช่ไหมฮะ โจ๊กเกอร์เราตัวแตกไปแล้วนะฮะ อันนี้ก็ไปลองของกับเซฟิตที่เซฟิตเหลือครึ่งหลอดนะฮะ อันเนี้ยเขาสู้เราไม่ได้ ถ้าเขาสู้นะ แต่ว่าเขาก็เลือกถูกฮะ เขาก็เลือกที่จะหนีนะฮะ อันนี้ผมลอง damage แล้วรู้ว่าอ๋อมันตีไม่ค่อยเข้า แล้วก็ ตอน บวกนะฮะ อย่าลืมดูของเขานิดนึงนะว่าเขาเงินนำเราหรือเขา ออกของอะไรเป็นพิเศษไหมนะ อันนี้ผมเห็นละเซฟิตมีขวานเนาะ แล้วก็ตังเขาด้วยความที่เขาอาจจะแบบ kill ได้เยอะนะฮะ ตังนำเราอยู่ อันนี้ ยอมไม่ได้ฮะ ต้องรีบฟาร์มนะฮะ ถ้าแย่งป่าเขาได้ก็ดีเยี่ยมนะฮะ อันนี้อย่าเหลือไว้นะ เอาให้หมดนะฮะ แล้วตรงช็อตเนี้ยผมพลาด ผมคิดว่าเขาจะกระโดดมานะฮะ ก็กดไอตัวบัตรลิชัวไปแล้วชิบหายเลยฮะ เขายังไม่มี ulti นะฮะ อันนี้พลาดเต็มๆเลย จะสังเกตว่าอีกฝ่ายตัวที่มีปัญหาจริงๆคือเซฟิตนะฮะ ตังโดดอยู่คนเดียวนะ แล้วตังนำเราพอสมควรนะ อย่าเพิ่งไป fight กับเขานะฮะ อย่างที่บอกเลย Sinestrea late game มาเราเก่งกว่าเซฟิตเยอะนะฮะ อันนี้ก็พยายามเล่นแบบเต็มๆไป ยกเว้นว่าคุณ skill play เหนือกว่าเขามากๆนะ อันนี้ผมดูละ skill play เขาไม่แย่เลยนะ ก็ พยายามเลี่ยงนะ ช่วงที่เงินยังไม่ทันเนี่ยเลี่ยงไปก่อน ไปฟาร์มให้มันเงินพอๆกันก่อนนะ อันนี้สำคัญสุด แล้วก็ดูพื้นที่เล่นนะฮะ ป้อมเรายังไม่แตกสักที่เนาะ ที่เราทำได้คือเราสามารถวิ่งไป เอาเลนเลนไหนก็ได้ฮะ ตามสะดวกเลยฮะ แล้วก็เอามังกร เอา dark เท่าที่เราจะเอาได้นะ อันนี้ อย่างที่เห็นเลย คือเขาน่าจะกดมาคนเดียวเหมือนกันนะ ถ้าเล่นเป็นทีมจะไม่ใช่แบบนี้นะ แต่ว่าต่างคนต่างกดมาแบบนี้มันจะ เอ่อเล่นแบบไม่ค่อยมีระบบนะซึ่งเราก็ไม่จำเป็นต้องไม่มีระบบกับเขานะเรารู้วิธีที่เราจะเอาชนะได้อยู่คือเราต้องรีบฟาร์มให้มีของแล้วเราไป เอ่อเล่น late game นะฮะตรงนี้คือถ้าไป late game ได้อะเราได้เปรียบเพราะตัวเราคือ Sinestrea นะเป็นตัวโกงประจำยุคเลยนะตอนนี้ตรงนี้เสี่ยงเต็มๆเลยฮะโอเมก้าเปิดแบบไม่น่าเปิดฮะคือทำไมผมรู้ว่ามันเสี่ยงเพราะว่าอีกฝ่ายวิ่งมาเต็มๆเลยฮะอันนี้เราต้องสังเกต map นิดนึงนะฮะถ้าอีกฝ่ายเล่นเป็นนะเสีย dark ไปแล้วนะอันนี้คืออีกฝ่ายเขา ไม่แคร์ผมเลยนะฮะ ก็เลยได้ dark มาโดยเราก็กด punish ไปนะฮะเล่นป่าสำคัญคือ punish ต้องไม่พลาดนะฮะถ้า punish พลาดนี่คือใช้คำว่าชิบหายนะฮะอันที่ตีมาทั้งหมดคือเสียเลยนะตรงนี้ก็ได้ Dark Slayer มานะฮะ ส่วนเพื่อนก็ส่วนใหญ่รอดมีอีกฝ่ายตายไปตัวหนึ่งด้วยความที่ช็อตเมื่อกี้เลือดเราไม่พอฮะเราไปต้องเข้าไปช่วยเขาก็ได้ฮะ เขาไม่ว่าหรอกฮะแล้วก็ไปหาตังต่อของเราดีกว่าฮะ ulti ของ Sinestrea สามารถใช้รีเลือดได้นะก็กดใช้ไปเลย cooldown แป๊บเดียวเองนะประมาณสิบกว่าวิเอง rank นี้มันจะบวกกันแบบไม่จำเป็นต้องบวกเยอะพอสมควรนะฮะบวกไปแบบไม่ได้อะไรแบบนี้เราไม่ต้องบ้าจี้ไปบวกกับเขาทุก fight ก็ได้นะฮะ ยิ่งถ้าแบบพากันไปโยนแบบนี้เราก็ไม่ต้องไปกับเขาก็ได้เนาะก็กดถอยไปแล้วก็ไปทำอย่างอื่นที่มัน มีประโยชน์มากกว่านะฮะป่าเราไม่จำเป็นต้องเติมทุก fight แล้วก็ตรงนี้นะฮะจากการเช็คตังค์เนาะเราก็ ตังค์เราเริ่มตามทันแล้วนะฮะห่างอีกห้าร้อยเอง อันนี้คลิปสองชุดก็ได้ละเออแล้วก็ ไปทำเลนนะ ถ้ามันไม่มี creep ป้อมไม่แตกฮะอันนี้ท่องไว้เลยฮะ หน้าที่ของป่าอีกอย่างหนึ่งก็คือ ทำเลนนะฮะ ที่จริงมันเป็นหน้าที่ของ offlane แหละแต่ว่าถ้า offlane เขาไม่อยู่แบบเนี้ยควรจะเป็นป่าที่ไปทำเพราะว่าอะไรเพราะว่า เรารวยฮะเราโดนปิดแล้วก็ตายยากกว่าฮะสมมติเข้ามาคนเดียวแบบเนี้ยเราสู้ได้ไงตรงนี้สังเกตตรงกลางมีสิทธิ์โดนเซฟิตนะฮะเราเตรียมเติมนะพยายามอย่าโผล่แบบง่ายๆนะฮะมันจะเป็นเป้าได้ง่าย แล้วก็ผลจากการที่ฟาร์มมานานนะฮะสภาพก็ตามนั้นเลยฮะเซฟิตทนอะไรผมไม่ไหวหรอกเอออันนี้เป็นช่วง Sinestrea เก่งแล้วไง เจอได้หมดนะขนาดเซฟิตยังไม่ไหวตัวอื่นไม่ต้องพูดถึงตัวอื่นจนกว่าเซฟิตอีกนะฮะ แล้วก็ ถึง phase ที่มันต้องขึ้นบ้านนะตรงนี้ก็ เอาทุกอย่างที่ทำให้เราได้เปรียบ Objective ทุกอย่าง buff ทุกอย่างเนาะแล้วก็พยายามทำเลนให้มันขึ้นพร้อมกันสามเลนนะฮะเป็นช่วงที่ต้องขึ้นบ้านละอย่าวิ่งมั่วนะอันนี้ถ้าไปตายเขามีโอกาสฟื้นนะฮะคือถ้าเป็นฝ่ายรับอะทำยังไงก็ได้อาจจะรับอยู่ในบ้านก็ได้แต่ว่าอย่าตายง่ายๆนะฮะ อันนี้คือเราไม่ใช่ฝ่ายรับไงเราเป็นฝ่ายบุกพยายามเอ่อเอาปั๊มตังทุกอย่างแล้วก็ไปโถมใส่เขานะเอาปั๊มให้แตกเนาะอันนี้คือวิธีการขึ้นบ้านที่ดีนะ พยายามให้เข้าทีละสามเลนอะดีสุดแต่ว่าด้วยความที่เราทำคนเดียวไงมันก็ นั่นแหละฮะก็ต้องวิ่งทำคนเดียวอะ ตอนช่วง late game นะฮะใครพลาดมากกว่า ทีมชิบหายนะฮะอย่างเช่นวิ่งออกมาตายไปเนี่ยเหลือ ห้าสี่ แบบนี้ถ้าเป็นช่วง late game หลัง สิบสอง นาทีไปเนี่ยทุกคนมีของหมดแล้วเนี่ยมีโอกาสเสียหายมากขึ้นนะจากการที่เราตายนะเพราะงั้นช่วง late game พยายามเดินให้มัน safe safe หน่อยนะก็เป็นจุดตัดที่ทำให้ไอ้ช่วง สี่สิบ ดาวอ่ะมันจะตึงเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าไม่เข้าใจเรื่องเนี้ยแล้วไปตายเนี่ยทีมอาจจะชิบหายไปเลยนะอาจจะแพ้เพราะเราเอาตรงๆเลยนะตัวเซฟิตเมื่อกี้เขาเป็นตัวแบกใช่ปะเราเขาพลาดมาตายง่ายๆไงมันก็เลยง่ายเลยนะคือต้องสำเนียกนิดนึงว่าทรัพยากรของเกมอะฮะส่วนหนึ่งอะมันอยู่ที่เราแล้วถ้าเราเป็นตัวแบกไปเนี้ยแล้วเราตายไปเนี้ยก็มีโอกาสโดนจบสูงมากนะฮะซึ่งเซฟิตเขาพลาดตรงนี้นะดีแล้วอันนี้ก็ทำให้ผมก็จบง่ายเลยประมาณนี้ฮะจะเห็นว่าไม่ได้หวือหวาอะไรเลยนะไม่ได้แบบฆ่าสิบตัวยี่สิบตัวอันนั้นคือ skill play ต้องต่างกันพอสมควรนะฮะแค่เดินเกมให้มันเอ่อได้เปรียบมันก็ชนะได้แล้วอันนี้คือโซโล่มาคนเดียวนะแล้วมันจะมีวิธีเล่นอีกแบบหนึ่งคือถ้ามาสองคนหรือสามคนแบบนี้ที่เล่นเป็นเหมือนกับเรานะอันนี้ก็ไปเล่นกับคนที่ชัวร์ว่าเล่นเป็นอ่ะมันจะทำอะไรได้เยอะนะเพราะว่า Sinestrea เป็นตัวที่ที่จริงคือทำอะไรได้มากกว่านี้นะอันนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะ Sinestrea ผมค่อนข้างขี้เกียจนะทำเกมอย่างเดียวไม่ได้ไล่แกงอะไรพวกนี้นะไม่ได้ใช้ทรัพยากรเท่าไหร่แล้วก็ถ้าอยากได้เหรียญนะฮะตอนช่วงที่ของเรานำอ่ะไปไล่ฆ่าตัวที่ไม่มีตังค์สู้เรานะซึ่งก็ทั้งเกมนั่นแหละที่ไม่มีตังค์สู้เราเนาะไปรังแกเขาให้มากกว่านี้นะฮะอันนี้ก็จะได้เหรียญมาเนาะตอนนี้ผมไม่ได้ทำอะไรเลยเดินเกมอย่างเดียวมันก็ชนะละแล้วก็เดี๋ยวดูตัวเซฟิตนะฮะอันนี้คือ Overlord หนึ่งนะฮะคือสี่สิบดาวนั่นแหละเป็นตัวที่เล่นเป็นตัวเดียวของทีมนั้น